ครับ สวัสดีนะครับ ผมน้องช้างนะครับอาจิมีเครื่องจักรกลกำแพงแสนนครปฐมนะครับ วันนี้พามาดูรถใหม่อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเหมือนเดิมนะครับจนต้นยอดเยี่ยมของเรานะครับ ตัวนี้เป็น Kubota kx91-3s2 นะครับ ปี 2559 นะครับ ตัวนี้ขนาด 3.2 ตันนะครับ มาพร้อมโซ่เหล็กแล้วก็ใบ แท็กแล้วก็มีรอยหัวเจาะนะครับ บุ้งกี่สี่ฟันนะครับ เดิม ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ คราวนี้ผมได้ทำการ มีการตรวจเช็คเก็บงานเก็บรั่วซึมแล้วก็ เปลี่ยนซีลกรุ๊ปเช็คตัวเดินแล้วก็เปลี่ยนบุสลักให้เรียบร้อยนะครับรถสามารถเอาไปทำงานใช้ได้เลยนะครับของเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับพร้อมบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถโทรสอบถามผมมาได้นะครับที่เบอร์ 0861602189 นะครับรายละเอียดต่างๆจะลงไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูรถคันนี้กันนะครับรายละเอียดต่างๆคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับไม่ได้มีการตกแต่งสีแดงที่นะครับบูมอาร์มเดิมไม่มีปะนะครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เริ่มจากผ่านด้านหน้านะครับเป็นผ่านด้านหน้าเดิมๆนะครับยี่ห้อ kubota นะครับรถคันนี้เป็นรถใช้รถเป็นรถซื้อมือหนึ่งนะครับป้ายแดงศูนย์ kubota นะ ก็เป็นสีเดิมหมดเลยนะครับรถคันนี้นี่รถใช้งานเบาๆนะครับ รถใช้งานเบาๆแล้วก็สีเฟรมสายไฮดรอลิกต่างๆเป็นสีเดิมเลยนะครับเนี่ย สีเดิมๆหมดเลยนะครับโซ่ก็ยังสวยนะครับนี่โซ่ชิดโซ่ดีนะครับ สีเฟรมอะไรก็ยังเป็นสีเดิมเลยนะครับ สีเฟรมเดิมๆนะครับรถคันนี้แล้วก็เป็น control สั้นนะครับระบบน้ำมันนะครับ ปั๊มนี้เล็กหลอดนะครับเครื่องยนต์ kubota 3สูบนะครับรหัส D1703 นะครับคันนี้อะไหล่สามารถมีศูนย์บริการทั่วประเทศไทยนะครับพร้อมทีมช่างเข้าไป service นะครับอะไหล่ถ้าใครสนใจหรือรายละเอียดต่างๆสามารถซื้อที่ผมได้นะครับผมมีอะไหล่สำหรับรถ kubota นะครับหรือไม่ก็ถ้ามีปัญหาหรืออะไรต่างๆสามารถย้ายเข้ามาที่เราได้นะครับสำหรับร้านผมอยู่ในกำแพงแสนนครปฐมนะครับรับซ่อมรถขุดด้วยนะครับ รับบิวรถขุดนะครับรับซ่อมเช็ครถขุดนะครับทั้งคันเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองเอารถเข้ามาดูหรือไม่ก็ส่งรูปอะไรต่างๆเข้ามาดูได้นะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถนะครับ สามารถทักส่งรูปเข้ามาได้นะครับดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับสำหรับ ใครที่สนใจซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ อยากได้เปลี่ยนจากรุ่นใหม่เป็นรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับ สำหรับคันนี้ก็รายละเอียดต่างๆผมก็สีเดิมนะครับมันก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับแต่คันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ราคาไม่แพงครับ400,000นิดๆ400,000นิดๆเลยกำมา400,000นะครับคันนี้ได้คันนี้เลยราคาคันนี้นะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะดูฟาดูเฟืองอะไรสภาพนะครับ เนี่ยเฟือง sprocket อะไรก็ยังสวยอยู่นะครับรถ เช็ครายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ระบบเร็วแรงแน่นอนครับ สไตล์ kubota สีเดิมนะครับ สีเดิมกำมา400,000ครับผม คันนี้มีเงิน400,000ซื้อได้ครับคันนี้ สำหรับคันนี้นะ บริการจะส่งฟรี ให้ถึงบ้านเลยครับบูชสลักผมจัดการเปลี่ยนให้แล้วนะครับเนี่ยตีบูชลองแผ่นชิมให้นะครับเนี่ย มุ้งกี่ก็ยังเป็นมุ้งกี่เดิมเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์มุ้งกี่เดิมมีรหัสนะครับวันนี้เป็นมุ้งกี่เดิมติดรถแท้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามดูได้นะครับ เนี่ยผมให้ดูกันทุกจุดเลยนะ มุ้งกี่อะไรก็เรียบร้อยหมดนะครับ ตอนนี้รถขุด kubota เนี่ยออกใหม่1,400,000 1,200,000 บาทนะครับ ไม่มีตู้นะครับ คันนี้อยู่400,000นะประหยัดไปได้800,000เลยครับ ถ้ารวมดอกก็อยู่ประมาณ1.4 ล้านครับ แต่คันนี้มัน เอาง่ายว่าถ้ารถใหม่อ่ะ1.4 ล้านใช่ไหมคันนี้400,000นะประหยัดไปได้ล้านหนึ่งครับ เยอะมากนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะ ใครสนใจรถขุดสวยๆสภาพดีๆก็มีคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ สามารถเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ พวกรายละเอียดเบาะต่างๆนะครับ เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ มีรอยร้าวนิดนึงนะครับ ตรงเบาะแล้วก็พวกหน้าจออะไรต่างๆ ก็ยังครบดีหมดนะครับ รายละเอียดต่างๆ สำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ลืมเปิดปั๊มให้ดูนะครับ พวกสายไฮดรอลิกที่มี ซึมๆชื้นๆนะครับ ผมก็มีเปลี่ยนให้ไปเนี่ยครับ เปลี่ยนให้ไป1 2นะครับ อะไรสายเส้นไหนไม่ดีผมจะการเปลี่ยนให้นะครับ เรียบร้อยครับ ปั๊มนี่ เป็นปั๊มเล็กกอดนะครับ สีเดิมอะไรเดิมหมด จัดการรื้อเปลี่ยน O-ring อะไรให้หมดนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ เนี่ย สายไฮดรอลิกเส้นไหนมี ซึมก็จะพยายามไล่ดูแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าเอาไปก็ จะได้ไม่ต้องจุกจิกกวนใจครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเอาไป ซ่อมอะไรให้เสียเวลานะครับ พยายามเช็คให้ลูกค้าให้แบบได้รถที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ พยายามเช็คให้มากที่สุดเลยสำหรับลูกค้า เพราะว่าบางลูกค้าไปใช้ต่างจังหวัดใช้ในสวนในป่าอะไรเงี้ยครับ ไกลอะไรอะไรเงี้ยอาจจะ ผมให้ดูทุกจุดเลยนะ เนี่ย สำหรับคนที่สนใจนะ ผมให้ดูทุกจุดเลยนะ ให้ดูทุกจุดเลยสำหรับรถคันนี้นะ สีเดิมๆครับคันนี้สีเดิมๆเนี่ยรถสีเดิมเลย เดี๋ยวนี้จะเน้นรถสีเดิมนะครับ ถ้าสั่งเก็บสีทำได้นะครับ แต่ต้องรอนิดนึงนะครับประมาณ2ถ้าทำสีทั้งคันเนี่ยประมาณ1 เดือนนะ แต่ถ้าทำประมาณเป็นบางชิ้นก็รอประมาณ10 วันครับผม ใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับงานสีเพราะว่าเป็นงานละเอียดมากนะครับ ส่วนลูกค้าจะส่งรถมาซ่อมกับเราเอาส่งมาได้นะครับ เรารับซ่อมด้วยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจก็ลองโทรเข้ามาดูได้นะคะอ้าวสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เดี๋ยวพาดู พวกพรมพวกอะไรอีกรอบนี่ สวยไหม สวยจัดเลยคันนี้บอกเลย ใครได้ไป ราคาไม่แพงด้วยครับผม รถทำงานดีนะคันนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่สนใจครับ สวัสดีครับ